ใครจะไปคิดว่าน้ำลืมเลือนจะได้ผลขนาดนั้นไม่เหลือความทรงจำในพิภพเซียนเลยสักนิดแม้แต่นิดเดียวก็ไม่เหลือ เรื่องโหดเหี้ยมอำมหิตแบบนั้น ข้าจะทำกับเจ้าลงได้ยังไง ชูคง
พอมาคิดดูแล้ว ข้าแทบไม่รู้จักเจ้าเลย
ชูคง พูดแบบนี้ข้าเสียใจนะ30,000 ปียังไม่ไว้ใจข้าเหรอ อีกอย่างถึงตอนอยู่โลกมนุษย์ข้าจะทำเกินไปมากแต่ก็ช่วยให้เจ้าผ่านเคราะห์กรรมรักได้ไม่ใช่เหรอ
พูดแบบนี้ ข้าต้องขอบใจเจ้าสินะ
<laughs> ไม่ต้องขอบใจหรอก เพียงแต่ข้าลงไปโลกมนุษย์เพราะอยากช่วยสหายแต่เจ้ากลับเข้าใจข้าผิดหรือว่า เจ้าหวั่นไหวกับเซียนน้อยจริงๆ <coughs> ข้าขอโทษ ท่านเซียนชูคงแทนองค์ชายสามในโลกมนุษย์ด้วยหวังว่าท่านเซียนจะให้อภัยยกโทษให้ข้าด้วย ยกโทษให้ข้าแล้วเหรอ งั้นข้าไปแล้วนะ